ช่วยขยายอธิบาย คำว่ามิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิด้วยครับ แล้วก็สัมมาสติด้วย ที่ว่าสัมมาสัมมาเนี่ยนะคือเป็นการ รู้ถูกรู้ชอบนั่นเองมาในทางถูกมาในทางชอบนั่นเองนะครับขึ้นต้นมาเลยไม่ใช่เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิได้ทันทีเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าสัมมาทิฏฐิซะก่อน เพราะถ้าปราศจากสัมมาทิฏฐินะจำไว้เลยนะ มันจะไม่มีคำว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิเกิดขึ้นได้เด็ดขาด อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ นะเราจะต้องมีความเข้าใจถูกมีมุมมองที่ถูกต้องซะก่อน ถ้าหากว่าขาดความเข้าใจที่ถูกต้องหากหาก ขาดมุมมองที่ถูกต้องแล้วนะก็จะไม่สามารถที่จะปฏิบัติอะไรได้อย่างถูกต้องเลยยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของศีลของธรรมเนี่ยถ้าไปเชื่อซะแล้วว่านะ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองได้ต้องฆ่าสัตว์บูชายัญ แบบนี้เนี่ยก็เท่ากับ ความเชื่อของตัวเองเนี่ยมาทำให้ชีวิตหม่นหมองไปทั้งชีวิตแล้วนะมันไม่มีทางที่จะเป็นคนมีศีลมีธรรมไปได้เลย ด้วยการผูกความเชื่อไว้แบบนั้นในเรื่องเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจของตัวเองก็แล้ว ก็ก็เช่นกันนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้เราไปผูกความเชื่อไว้เกี่ยวกับชีวิตอื่นว่าจะต้องถูกบูชายัญอย่างนี้นะ แต่ทีนี้ถ้าเราผูกความเชื่อไว้ตลอดไป ว่ากายนี้ของเราแน่ๆใจนี้ของเราแน่ๆ อัตตาของเรามีอยู่แน่ๆไม่ถ้าไม่ใช่กายใจแบบนี้ก็จะต้องเป็นกายใจแบบอื่น หรือลักษณะนามธรรมแบบใดแบบหนึ่ง มันจะต้องมีตัวตนอยู่ถ้าปักความเชื่อไว้แบบนี้ไม่มีทางเลย ที่เราจะส่องเข้ามาดูนะรู้เข้าไปจนกระทั่งเห็นชัดว่ากายใจนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ไม่มีทางบรรลุมรรคผลได้จากความปักใจเชื่อว่ายังไงยังไงก็ต้องมีอัตตา แต่ถ้าหากว่าเราฟังธรรมะมามากพอที่จะ เข้าใจแล้วก็เกิดความเลื่อมใสเกิดความปักใจแน่วเชื่อเข้าไปนะว่า กายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราแน่ๆแต่ต้องปฏิบัติให้เห็นให้เกิดความซึ้งให้เกิดลักษณะของจิตที่รู้แจ้งบรรลุธรรมขึ้นมา ด้วยความตั้งความเชื่อด้วยการตั้งศรัทธาไว้เช่นนั้นนะมันถึงจะมีสิทธิ์ค่อยๆเข้ามาดูเออลมหายใจนี้ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็สั้นสุขทุกข์นะหรือว่าภาวะจิตใจสงบบ้างฟุ้งซ่านบ้างต่างๆนานาเนี่ยมันไม่มีอะไรสักอย่างเดียวที่ซ้ำของเดิมมันเป็นคนละชุดกันทั้งนั้น นะที่พูดพูดกันอยู่ที่ฟังฟังกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลยว่าตรงไหนที่มันเป็นตัวเรา มันเป็นตัวเขานะมีแต่การเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆด้วยการเห็นที่ชัดเจนนั่นแหละจนกระทั่งจิต เกิดความเป็นปกติเกิดความตั้งมั่นขึ้นมานะนั่นแหละที่เรียกว่าสัมมาสตินั่นแหละที่เรียกว่าสัมมาสมาธินะคือสามารถรู้แจ้งได้ด้วยจิตที่เป็นปกตินะด้วยจิตที่มันรู้สึกเป็นเอ่ออย่างนี้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ